เป็นประเด็นที่สังคมค่อนข้างตื่นตระหนก พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศเห็นข่าวนี้แล้วตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าเขาจะกล้าที่จะนำเสนอประเด็นดังกล่าว โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดเสวนาในเรื่องของ Right to Self Determination กับสันติภาพที่ปาตานี การเผยแพร่ข้อมูลในสื่อโซเชียลเพื่อให้ พี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นกรณีของการลงประชามติ เพื่อเป็นเอกราชของปาตานีโดยไม่ผิดกฎหมาย ถือว่าเป็นประเด็นที่ท้าทายต่อหลักกฎหมาย แล้วก็ท้าทายต่อหน่วยงานด้านความมั่นคง โดยเฉพาะความรู้สึกของพี่น้องประชาชนอย่างกว้างขวางนะครับแม่ทัพภาคที่ 4พลโทสันติสกุลตนาคท่านก็ได้มีการสั่งการ ให้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง รวมทั้งมีการตรวจสอบพฤติกรรมเชิงลึกอย่างรอบด้านอย่างละเอียดนะครับโดยเราพบว่าขบวนการนักศึกษาแห่งชาตินะครับจริงแล้วเป็นขบวนการที่ไม่ได้เพิ่งเกิดเป็นการรวมกลุ่มของขบวนการนิสิตนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งบางส่วนก็อยู่ในกลุ่มเปอร์มัสบางกลุ่มก็อยู่ในกลุ่มเดอะปาตานีหลายๆองค์กรที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และเขาพยายามที่จะชูประเด็นในเรื่องของ right to self determination สิทธิในการกำหนดใจตัวเอง ถ้าเราย้อนกลับไปดูการเคลื่อนไหวในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเขาพยายามที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการชุมนุมประท้วงทางการเมือง แล้วก็จะแจมพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศไม่ทราบ หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมืองที่กรุงเทพมหานคร ก็ไม่ทราบว่าคำว่า right to self determination คืออะไรนะครับจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ สิทธิในการกำหนดใจตัวเองมันมีมานานแล้วนะครับ มีมาตั้งแต่ปี 1960 มันเป็นไปตามสมัชชาของสหประชาชาติ ที่เราเรียกว่าเป็นมติ 1514 ปี 1960 ซึ่งเจตนาของมติฉบับนั้น จริงๆแล้วเป็นมติที่ประเทศไทยเข้าไปเป็นภาคีสมาชิกด้วย ทีนี้ในการเป็นภาคีสมาชิกของประเทศไทยนะครับ ก็คือยอมรับเงื่อนไขของสิทธิในการกำหนดใจตัวเอง แต่เราได้มีข้อสงวนไว้ที่สำคัญมากๆ ข้อสงวนก็คือไม่รวมถึงในเรื่องของการแบ่งแยกดินแดน แบ่งแยกประเทศออกจากประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความเป็นมา ถ้าเราย้อนกลับไปดูในเรื่องของ RSD ตามมติของ UN นะครับ จริงๆแล้วเจตนาก็คือเขาต้องการที่จะให้สิทธิ์ในการกำหนดชะตาตัวเองของประเทศ หรือกลุ่มประเทศที่ถูกยึดครองในสมัยอาณานิคม ซึ่ง RSD มันมี 2 ลักษณะก็คือ RSD จากภายในกับ RSD จากภายนอก RSD จากภายในส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของสิทธิในการกำหนดในเรื่องของสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสังคมเศรษฐกิจการศึกษาเรื่องวัฒนธรรมเหล่านี้เป็นต้นนะครับย้อนกลับมาดูในประเทศไทย นโยบายแห่งรัฐในเรื่องของการกำหนดนโยบาย ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ลองดูสิครับว่ามีประเด็นไหนบ้างที่รัฐเลือกปฏิบัติ โดยเฉพาะในเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เราเขียนไว้ชัดเจนนะครับ เรา ไม่เลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติในทุกรูปแบบ ประเทศไทยเองก็เข้าไปเป็นภาคีสมาชิกของอนุสัญญา ว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเมืองเศรษฐกิจการศึกษาศาสนาศิลปวัฒนธรรมอัตลักษณ์ เห็นว่าในทุกเรื่องตามที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยก็คือรัฐบาลได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้คนไทยทุกเชื้อชาติทุกศาสนาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน กระบวนการ นักศึกษาแห่งชาติ ตอนที่ผมได้ยินชื่อนี้ขึ้นมาครั้งแรกนะครับตอนแรกผมก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ปรากฏว่าก็เป็นขบวนการเดิมที่เพิ่งจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นขบวนการนักศึกษาแห่งชาติที่เป็นองค์กรที่เคลื่อนไหวทางการเมืองที่ได้จากการรวมกลุ่มของนิสิตนักศึกษา จากมหาวิทยาลัยต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีประเด็นสำคัญที่เขาเคลื่อนไหวมาตลอดก็คือในเรื่องของสิทธิในการกำหนดใจตัวเองหรือ right to self determination เขาจัดกิจกรรมเป็นลักษณะของการเปิดตัว ขบวนการนักศึกษาแห่งชาติและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือในงานเปิดตัวปรากฏว่ามีนักสันติวิธี
อืม
มีนักการเมือง
ครับ
มีสมาชิกพรรคการเมืองรวมทั้งเครือข่ายนักศึกษาหลายคน ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมที่น่าตกใจก็คือเนื้อหาของการจัดกิจกรรมเมื่อวันที่ 7ปรากฏว่ามี เนื้อหาหลายประเด็นที่ล่อแหลมและหมิ่นเหม่ และอาจเข้าข่ายต่อการละเมิดต่อหลักกฎหมายโดยเฉพาะในประเด็นในเรื่องของการลงประชามติ ให้แยกเป็นเอกราชโดยไม่ผิดกฎหมายจริงๆแล้วประเทศไทยแต่ว่าเป็นประเทศที่ให้ สิทธิและเสรีภาพ ให้กับปวงชนชาวไทยทุกเชื้อชาติทุกศาสนา อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันโดยไม่เลือกปฏิบัติ โดยเฉพาะยิ่งสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับถือว่าคนไทยทุกคน ย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกทางความคิด ในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้อย่างเสรีตราบใดที่ไม่ไปละเมิดต่อคนอื่นหรือตราบใดที่ไม่ไปละเมิดต่อหลักกฎหมาย ทีนี้พอเราย้อนกลับมาดูในประเด็นที่มีการเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้าง จะ ล่อแหลมและอ่อนไหวพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าในเรื่องของการออกมาเรียกร้องในการลงประชามติ เพื่อ ความเป็นเอกราชโดยไม่ผิดกฎหมายเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำ ที่เข้าข่าย ต่อการละเมิดต่อกฎหมายและบูรณภาพแห่งดินแดนสรุปคือเขาไม่สามารถที่จะลงประชามติ ได้โดยไม่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นใครที่คิดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายต่อการกระทำที่ผิดกฎหมายและละเมิดต่อบูรณภาพแห่งดินแดนเพราะว่าเราได้มีการกำหนดไว้ชัด ในมาตรา 1ของรัฐธรรมนูญก็คือประเทศไทย เป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่คิดทำแบบนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ เข้าข่ายผิดกฎหมายและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงแห่งรัฐกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เราเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักในการบูรณาการทุกกลไกอำนาจรัฐในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ต้องมีความจำเป็นนะครับในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องซึ่งล่าสุดนะครับท่านแม่ทัพได้มีการสั่งการให้มีการจัดประชุม คณะทำงานด้านกฎหมายเพื่อมาวิเคราะห์และประเมินรวมทั้ง รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนการตรวจสอบพฤติกรรมของบุคคลและกลุ่มบุคคลทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงและก็ผู้ให้การสนับสนุนเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่ได้มีการกำหนดไว้ต่อไปครับ